มาพบกับ JK โนนะคะ บ้านสวยๆค่ะทุกท่าน ที่ JK โนคัดสรรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินขนาด 1 งาน 14 ตารางวาค่ะ อยู่บ้านเมาะหลวง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางนะคะ อยู่หลังโรงเรียนอนุบาลแม่เมาะค่ะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ พื้นที่กำลังพอเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ บรรยากาศดีๆค่ะทุกท่าน ราคา 1,300,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดินค่ะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมพื้นที่ท่านโทรคุยกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ JK โนใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้แอดมินต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ